สำหรับใครที่ต้องการเติม UC ใน PUBG Mobile กับ Gas Top Up นะครับ แอดไลน์มาที่ @GasTopUp อย่าลืมเครื่องหมายแอด เติมถูก คุ้ม ปลอดภัย รวดเร็วแน่นอน ขอบคุณครับ
กราบสวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องฮูขี้ฮาบะนะคะวันนี้ก็จะมารีวิวในส่วนของแพ็คเสียงนะคะรายแดงของบรูซลีนั่นเอง ซึ่งกิจกรรมนี้เนี่ยเขามีตั้งแต่วันที่ 10 นะคะที่ผ่านมาถึงวันที่ 9 เดือนกุมภาพันธ์ ซึ่งเขาก็จะมีแพ็คเสียงให้เราได้สุ่มฮูขี้ก็แอบจกไปอยู่ประมาณนึงนะคะก็ได้ชุดนี้มานะชุดสีเหลืองแล้วก็ วิกผมนะคะ นอกจากนั้นก็อย่างที่บอกจะรีวิวแพ็คเสียงได้แพ็คเสียงมาด้วยทุก คนวันนี้ก็เลยจะมารีวิวให้ได้รับฟังกันนะคะ
Head towards the mark.
แพ็คเสียงเขาจะมีด้วยกันทั้งหมด 35 คำสั่งเสียงนะ เดี๋ยวเราไปฟังกันนะคะ แพ็คเสียงนะคะจะอยู่ในคลังกระเป๋าของเรานะ กดเลือกนะคะ
I'm going in.
เหมือนจะเบาเดี๋ยวเร่งเสียง
I'm going in. I'll cover you. There's an ambush. Plates, form up. Help. Spread out. Charge. Cover me. Enemy. Don't rush. Enemies ahead. Stay low. Fall back. Head towards the mark. Search for vehicles. Form up on me. Retreat. Get the airdrop. Get in the car. Danger ahead. I'll drive. Run along the edges of the zone. Excellent work. I'm really sorry. Hold it, don't fire. I got your back. Turn on voice chat. Be water, my friend. I got supplies. Absorb what is useful, discard what is not. Add what is uniquely your own.
อีก 5 เสียงท้ายนี้แบบยาวๆทั้งนั้นเลยนะ เป็นประโยคนะ ซึมซับสิ่งที่มีประโยชน์ โยนสิ่งที่ไร้ค่าทิ้งไป และเพิ่มสิ่งที่คุณมีได้แค่คนเดียว
As you think, so shall you become.
คุณจะเป็นได้อย่างที่หวังไว้
The key to immortality is first living a life worth remembering.
หัวใจของความเป็นนิรันดร์คือใช้ชีวิตให้ผู้คนจดจำนะ
Knowing is not enough. We must apply. Willing is not enough. We must do.
รู้อย่างเดียวไม่พอ ต้องนำมาปรับใช้ด้วยนะ มีความปรารถนาอย่างเดียวก็ไม่พอ ต้องลงมือทำด้วยนะจ๊ะ
Be happy, but never satisfied.
จงมีความสุข แต่อย่าพอใจเพียงแค่นั้น เข้าใจบ่สู มีทั้งหมด 35 คำสั่งเสียง เอาจริงๆ ใช้แค่อันนี้เลย ใช้แค่อันนี้เลยจริงๆนะคะ อันเดียว <laughs> อยากจะบอกว่าจริงๆอ่ะ ไอ้พวกคำสั่งเสียงเนี่ย มันจำเป็นมากๆเลยนะ สำหรับคนที่ไม่ค่อยเปิดไมค์หรือว่าไม่เปิดไมค์เลย แบบหูขี้เนี่ย ชอบสุ่มตีแล้วไม่เปิดไมค์ จะใช้คำสั่งเสียงเป็นหลัก และอยากได้อันที่มันแบบว่าสั้นกระชับจับใจความ ฟังแล้วรู้เรื่อง เหมือนอย่างส่วนมากอ่ะ หูขี้จะใช้ของ G9 นะ คือมันสั้นกระชับ แล้วคือแบบรู้เรื่องเลย อะไรอย่างเงี้ยเอาจริงๆอยากให้ทำที่มันเหมาะกับการเล่นในเกมจริงๆอ่ะ คำสั่งที่แบบสั้นกระชับ เสียงมีความขี้เล่นกวนตีนหน่อยๆ อะไรอย่างเงี้ย ไม่น่ารำคาญจนเกินไป หรือจะทำแบบแพ็คมาขายให้เราอัดเสียงตัวเอง เอาไปใช้อะไรอย่างงี้ก็ได้นะ โอเคทุกคน สำหรับวันนี้ก็ขอตัวไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย